สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุยกับหมอโดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN2 นะคะรายการคุยกับหมอก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะที่เราจะเชิญคุณหมอแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพมานั่งพูดคุยให้ความรู้กันในทุกเรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บนะคะว่าโรคแต่ละโรคเนี่ยมันมีสาเหตุเกิดจากอะไรมีปัจจัยเสี่ยงอะไรที่ทำให้เราเจ็บป่วยไม่สบายเป็นโรคต่างๆเหล่านี้บ้างเราจะได้ดูแลตัวเองเอาตัวเองออกจากความเสี่ยงเหล่านั้นหรือเรามีอาการเริ่มต้นของโรคอะไรอย่างไรบ้างเราก็จะได้สังเกตตัวเองและรีบพาตัวเองไปหาคุณหมอรวมถึงใครที่กำลังรักษาอยู่นะคะก็จะได้รู้ว่าตอนนี้คุณหมอรักษาเราถึงขั้นตอนไหนเราจะได้ดูแลตัวเองควบคู่ไปกับการรักษาคุณหมอได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะและนอกจากนั้นค่ะในเรื่องราวของการดูแลสุขภาพมีสุขภาพที่ดีนะคะก็ยังเป็นสิ่งที่รายการจะมานำเสนอให้ผู้ชมเนี่ยได้รับทราบกันเป็นประจำในเรื่องของเทรนด์ในการดูแลสุขภาพต่างๆค่ะแน่นอนว่าพบกันเป็นประจำกับหมอตุ้มจิ้มนะคะทันตแพทย์หญิงกิติลักษณ์ จุลเสถียรค่ะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะและสำหรับรายการคุยกับหมอในวันนี้นะคะเรียกว่าต่อเนื่องจากตอนที่แล้วค่ะเราจะยังคงพูดถึงเรื่องราวของการนอนนะคะแต่คราวนี้ค่ะเราจะมาดูกันในเรื่องของ ปัญหาแล้วก็โรคต่างๆหรือว่าสิ่งที่มันไม่ดีต่างๆที่จะมันสามารถเกิดขึ้นได้จากการที่เรานอนนอกจาก นอนไม่อิ่มแล้วนะคะมันยังมีอื่นๆที่ยังส่งผลต่อสุขภาพด้วยนะคะรวมถึงหลายๆคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยที่นอนอยู่ดีๆแล้วก็ เสียชีวิตไปเลยอันนี้มันเป็นโรคที่เกี่ยวกับการนอนด้วยหรือเปล่านะแล้วเราจะ ป้องกันได้ยังไงแล้วเราจะมารู้จักโรคต่างๆเหล่านี้ด้วยกันนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณหมอค่ะท่านเป็นอาจารย์แพทย์ประจำศูนย์นิทราเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะขอต้อนรับนะคะท่านอาจารย์นายแพทย์ศิกวัส ธนาวิรัตนานิตค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ได้รบกวนอาจารย์อีกหนึ่งตอนนะคะต่อเนื่องค่ะจากตอนที่แล้วนะคะคราวนี้เราเราได้พาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักศูนย์นิทราเวช
อ๋อครับยินดีครับ นะครับ ครับ
ของทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยให้รู้ว่า มันมีเครื่องมือมันมันมีศูนย์นี้มันมีคุณหมอเฉพาะทางด้านนี้แล้วก็
ครับ
มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรแล้วก็ความจำเป็นที่เราต้องไป ตรวจแล้วค้างคืน <laughs> ที่โรงพยาบาลนะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะแต่วันนี้เนี่ยเราจะพูดกันถึงเรื่องของโรค
ครับ นะครับ
หรือว่าหรือว่าอาการหรือสิ่งที่มันไม่โอเคกับที่มันเกิดขึ้นได้ระหว่างการนอนของเราเลยนะคะ
ครับ
อย่างแรกเลยค่ะอาจารย์ค่ะอยากถามนี่คือแบบ โรคหรือว่าการสิ่งที่มันไม่ดีที่เกี่ยวกับการนอนเนี่ยมันสามารถทำให้เราเสียชีวิตได้ไหมคะ
อืมครับ เอ่อ จริง ๆ แล้วโดยตัวของโรคเกี่ยวกับการนอนเองมักจะไม่ได้ทำให้ เอ่อคนไข้เสียชีวิต
อื ม
น นะครับ
อื
เพียงแต่ว่า
ม
ผมยกตัวอย่างว่า ถ้าเกิดนอนไม่ดีแล้ววันรุ่งขึ้นง่วงมาก ๆ ก็อาจจะมีอาการเหมือนกับว่าสับงกหลับในในขณะที่ขับรถได้จริง
อืม อ๋อ อ๋อ
ๆ ไอ้เรื่องของแบบภัยพิบัติหลายอย่าง
ค่ะ
ที่ในอดีตแม้กระทั่ง Chernobyl เองก็
อ๋อ
มีส่วนในแง่ของแบบคน เอ่อ เจ้าหน้าที่เขาง่วงนอนมากนะครับ
อ๋อ อืม มันก็อาจจะทำให้เกิด ไม่ใช่แค่ชีวิตชีวิตของเราเอง
นะครับ
อาจจะทำให้ ช ให้เสีย คนอื่นด้วย เดือดร้อนถึงคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันอืม
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดขับรถหลับในก็มีสิทธิ์ไปชนคนอื่นได้ด้วยครับ
อืม ค่ะ แต่ว่าโดยความร้ายแรงของโรคที่เกิดขึ้นในระหว่างการนอนเนี่ย ไม่ได้ ส ถึงขั้นว่าร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตโดยตรงจากอาการของโรค
ใช่ครับ ปกติแล้วจะไม่ได้ทำให้เสียชีวิตนะครับ ถ้าพูดถึงโรคภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับจากการอุดกั้น
ค่ะ
เอ่อ โดยปกติแล้วเนี่ย เอ่อ ร่างกายจะมีกลไกปรับตัวเพื่อที่จะปลุกให้สมองมีการตื่นมาคนไข้จึงรู้สึกตัว
อ๋อ
เพื่อที่จะเหมือนกับเปิดทางเดินหายใจ แล้วหายใจเอาอากาศเข้าไปชดเชยอะครับ
อ๋อ
ยกเว้นอาจจะมีกรณีที่คนไข้อาจจะใช้สารเสพติด หรือว่าใช้ยาอะไรที่แรงกดสมองมาก ๆ จนสมองมันไม่มีการตื่นตัวมาเปิดทางเดินหายใจครับ
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยซึ่ง
อ๋อ
ซึ่งปกติไม่เกิดขึ้นครับ
ไม่ได้เกิดขึ้นขนาดนั้น คือต้องมี
ใช่ครับ
เอ่อ ยาหรือสารเคมีบางอย่างที่มากดสมองเลย
จริง ๆครับ
อ๋อ เข้าใจแล้ว ก็คือมันจะเหมือนมันจะมี reflex ของร่างกายที่จะกระตุ้นให้เราได้ตื่นขึ้นมา
ใช่ครับ
หายใจ
ใช่ครับ
แต่ชื่อโรคมันดูน่ากลัวไงคะอาจารย์
นะครับ
แบบมีการอุดกั้นทางเดินหายใจ ระหว่างนอนหลับเราก็จะรู้สึกว่าเหมือนเราจะหายใจไม่ออก
นะครับ
แล้วเราก็จะเสียชีวิตไหม เพราะว่ามันจะไปส่งผลกับอีกโรคหนึ่งค่ะคุณหมอคะ ที่หลาย ๆ คนก็คิดว่าเป็นโรคเดียวกัน
อืม ครับ
ก็คือ
นะครับ
ใหลตายค่ะคุณหมอ คือนอนหลับแล้วก็เสียชีวิตเลย
นะครับ อ๋อ ครับ ก็จริง ๆ แล้ว เอ่อ โรคใหลตายเนี่ย มันจะเป็นความผิดปกติของการเต้นของหัวใจ
อืม
มากกว่าอะครับ คือโดยโรคหยุดหายใจขณะนอนหลับเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ได้ทำให้คนไข้ใหลตายในลักษณะนั้นเพียงแต่ว่าด้วยตัวของมันเอง
ค่ะ
ถ้าไม่ได้รับการรักษาเนี่ย ก็จะเพิ่มความเสี่ยง เอ่อ ให้มีการเต้นของหัวใจผิดปกติได้เหมือนกัน
อ๋อ
แล้วการเต้นของหัวใจผิดปกติเนี่ย ก็อาจจะส่งผลหรือเพิ่มความเสี่ยงที่ทำให้เป็นโรคต่าง ๆ ได้
อื
นะครับ
ม พูดง่าย ๆ ก็คือเหมือน เหมือนถ้าเรามีภาวะโรคนี้แฝงอยู่ คือเพราะ เพราะหัวใจเต้นผิดปกติ
เออ ครับ
มันคือมันช้าลงหรือมัน ค อยากหยุดก็หยุด อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมอาจารย์ คือมันก็คือจะไป
ใช่ครับ
ไป ไปตอนที่เรานอนหลับเอง โดยที่ร่างกายมันไม่ได้มีการตื่นมาเหมือน เหมือนทางเดินอุดกั้นหายใจเลย ก็คือไปเลย
ใช่ครับ ก็หัวใจอะเต้น เอ่อ ไม่สม่ำเสมอ เต้นไม่เป็นจังหวะอะครับ
ค่ะ เต้นไม่เป็นจังหวะ แล้วก็พอจะช้า
ใช่ซึ่งเกิดจากโรคนี้นะครับ
พอจะช้าก็ช้าแล้วก็หายไปเลย
นะครับ
อะไรอย่างงี้ก็ซึ่ง
นะครับ
ซึ่ง ส่งการนอนที่ไม่ดีก็จะส่งผลให้โรคนี้ที่อาจจะแฝงอยู่ในบางคนเป็นรุนแรงมากขึ้นได้
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ คือบางคนที่เป็นอยู่แล้ว แล้วก็มีโรคนี้ เอ่อ หยุดหายใจในขณะนอนหลับเนี่ย ก็อาจจะทำให้โรคการเต้นหัวใจผิดจังหวะนี้เป็นรุนแรงมากขึ้น
ค่ะ
หรือก็มีเหมือนกันที่
อืม
เอ่อ คนไข้ที่เป็นโรคเนี้ยมาติดการนอนหลับ แล้วเป็นคนไข้ของผมเนี่ย แล้วเห็นว่า อ่า เต้นหัวใจผิดปกติ แล้ว
อืม
คืนนั้นน่ะเราให้ใส่เครื่อง ซีแพป ช่วยหายใจ ปรากฏว่าครึ่งคืนหลังกลับกลายเป็นว่าการเต้นหัวใจกลับมาปกติเลยเหมือนกันครับ
ค่ะ อ๋อ มันก็คือ พูดง่าย ๆ มันก็สัมพันธ์กันในเรื่องของ มัน มันเหมือนสุขภาพโดยรวมอะเนาะ
ใช่ครับ
แต่มันส่ง ทำ ทำให้เรารู้เลยว่าการนอนสำคัญมาก ส่งผลกับความแข็งแรงในร่างกาย
นะครับ
ในระบบอื่นๆ
ครับ
ร่างกายส่งผลแบบ โอ้โฮ มีเอฟเฟกต์มากเลยนะคะคุณหมอ
ใช่ครับ
อืม มิน่าล่ะถึงต้องมีคุณหมอเฉพาะทางด้านนี้แล้วก็มีศูนย์ต่าง
นะครับ
ๆ ด้านนี้นะคะ
นะครับ
ค่ะ เรื่องโรคของการ อ่า เกิด โรคที่เกิดขึ้นระหว่างการนอนหลับค่ะคุณหมอคะ มันมีคนเป็นกันเยอะมากไหมคะ ใน ในโลกเนี้ยค่ะ?
อืม ครับ คือโรคเกี่ยวกับการนอนหลับเนี่ย ก็จริง ๆ มีหลายโรคมาก ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู เช่น อ่า โรคภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับ
ค่ะ
ซึ่งบางครั้งก็มีทั้งแบบที่เกิดจากการอุดกั้น หรือเกิดจากการที่สมองไม่ได้สั่งการมาให้หายใจก็มีจะเจอบ่อยได้ในคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจ
โอ้
หรือแม้กระทั่งโรค เอ่อ อัมพฤกษ์อัมพาต หรือจริง
ค่ะโอ
ๆ คนไข้ที่เป็นโรคไตเรื้อรังเองก็เจอภาวะนี้ได้
้ อ๋อ
ได้บ่อยเหมือนกันนะครับ หรือภาวะ เอ่อ หยุดหายใจจากการอุดกั้นเอง หรือโรคนอนไม่หลับเอง หรือโรคนอนไม่พอ
อืม
เช่น เอ่อ ทำงานล่วงเวลาไปนอนน้อยก็ส่งผลต่อสุขภาพ
ค่ะ
หรือเป็นโรคที่แบบ อ่า นอนละเมอ
ค่ะ
อ่า นะครับ หรือ เอ่อ จริง ๆ จริง ๆ รุ ไม่ ไม่แน่ใจว่าพี่จริง ๆ เอ่อทราบไหมว่าแม้กระทั่ง
ค่ะ
เอ่อ เด็ก พวกเด็กมหาลัยเนี่ยที่เขา
ค่ะ
เอ่อ นอนดึก ๆนอน
อาๆ
เอ่อตี
อ่านหนังสือ
สามตี สี่ แล้วไม่หลับสักที แล้วมาตื่นสักเที่ยง
อ๋อ
ตื่นสักบ่าย จริง ๆ อันนั้นก็ถือว่าเป็นความผิดปกติอย่างหนึ่งเหมือนกันที่ก็สามารถที่รักษาได้
อืม
แต่ไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่เขาขี้เกียจ หรืออะไรประมาณนี้ใช่ครับ
ไม่ใช่เขาขี้เกียจ เขาอาจจะมีความผิดปกตินะ คุณพ่อคุณแม่อย่าไปบ่นเขานะ
เอ่อ ใช่ครับ
เขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ ของสุขภาพอะไรบางอย่างที่ทำให้เขานอนไม่ได้
คือ
อืม
คือมันเหมือนว่า นา คือคนทุกคนเนี่ยมีนาฬิกาในร่างกายซึ่งนาฬิกาในร่างกายจะเป็นตัวที่บอกว่าเราจะนอนกี่โมง
ค่ะ
เราตื่นกี่โมง
ค่ะ
คือบางที เอ่อ คนอายุน้อย ๆ เด็กมหาลัยเนี่ย นาฬิกาเขาจะเดิน ท ผิดจากผู้ใหญ่ เช่น
ค่ะ
เขาอาจจะ เอ่อ ง่วงในตอนประมาณตี สาม ตี สี่ แล้วน
ค่ะ
นาฬิกาในร่างกายจะให้เขาตื่นประมาณสักเที่ยง บ่ายโมง ซึ่งนั่นเป็นเวลาของเขา
อืม ค่ะ
ถ้าเทียบกับของคนทั่วไปก็อาจจะเหมือนกับเราเข้านอน อ่า เที่ยงคืนแล้วตื่น แปดโมงเช้าเพียงแต่ว่ามันคนละเวลากัน
อืม คนละเวลากัน
ใช่ ไม่ใช่เขาขี้เกียจบ้าง
ไม่ใช่เขาขี้เกียจ
ใช่ครับ
เวลา ถ้าเทียบเวลานอนกันจริง ๆ ก็ ก็แบบ ก็ประมาณกัน แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยคือเรื่องของการนอนเนี่ยมันมีความสำคัญมาก พี่ก็เพิ่งนึกขึ้น ขึ้นได้ออกอย่างหนึ่ง ก็คือแม อ่า ในกลุ่มแพทย์ที่เกี่ยวกับเรื่องของ Anti aging ในเรื่องของการชะลอวัยอะ
ครับ
เขายังมีตัวที่จะช่วยให้นอนหลับ เพราะว่าเหมือนเป็น เขาบอกว่าเหมือนเป็น ส เป็นยาตัวหนึ่งที่ควรจะทานเพื่อให้ตัวหลับได้ดีหลับได้ลึกเพราะว่าถ้าถ้าหลับได้ดีหลับได้ลึกปุ๊บเนี่ย
ครับ
จะช่วยชะลอความชรา <chuckles> ให้กับร่างกาย
อา ครับ ใช่ครับ เพราะว่ามันก็มีส่วน เพราะว่ามันก็มีงานวิจัยที่ให้คนลองเปรียบเทียบระหว่างคนที่อดหลับอดนอนมาคืนหนึ่งกับ เอ่อ อีกคนหนึ่งที่นอนปกติ แล้วให้คนที่ไม่รู้ว่าคนไหน
ค่ะ
ล อดหลับอดนอน คนไหนนอนปกติ แล้วแบบมาเปรียบเทียบกันในแง่ของความสวยความงาม ก็พบว่ามีความแตกต่างกัน
ค่ะ
คนที่อดหลับอดนอนก็มีความ อ่า หน้าตาสดชื่น หรือว่าสวย ความสวยงามน้อยกว่า
<chuckles> ผิวพรรณส่งผ่องใสอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ครับแต่ว่ามันไม่ใช่แค่ส่งผลต่อเรื่องของ
ความงามค่ะ
อ่า สุขภาพภายนอกความงามเฉย ๆ แม้กระทั่งสมองเองก็จะเสื่อมได้เร็วกว่าปกติ โรค เอ่อ อัลไซเมอร์ ความจำเสื่อมก็มาได้ไวกว่าปกติ
อื ม
หรือเป็นอาการแสดงอันหนึ่งของโรค ข ที่เกี่ยวข้องกับการนอนหลับก็ได้ครับ
นั่นแหละค่ะ ซึ่งซึ่งก็คือเป็นป้องกันความเสื่อมความชราชะลอความชราของทุกเซลล์ในร่างกายของเรานั่นเองนะคะก็คือให้เห็นว่ามันสำคัญมากในเรื่องของการนอนนี่สำคัญมากจริงๆนะคะ
ครับใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
เรื่องเรื่องของคนที่มีปัญหาเรื่องของการนอนพี่ก็พอเรามานึกปุ๊บก็เลยรู้สึกเออคนรอบตัวของเราก็มีปัญหากันเยอะมากเหมือนกันเนาะแบบอย่างญาติผู้ใหญ่พี่ก็เพิ่งได้คุยแกบอกโอ้โฮแกมีแกมีปัญหาเรื่องของการนอนมาตั้งแต่เด็กๆแกกินยาวันละหลายคือเป็นกำๆแกพูด <chuckles> พอตอนเด็กๆก็เริ่มจากครึ่งเม็ดแล้วค่อยมาเรื่อยคือจนปัจจุบันนี้ท่านก็อายุแปดสิบแล้วท่านยังต้องทานอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าโอ้โฮนี่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าแบบมีปัญหาแบบนี้แล้วแม้แม้กระทั่งเอ่ออย่างแฟนเราเองก็ก็จะมีง่ายมากต้องไปพบคุณหมออยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันเพราะว่ามันอย่างอย่างที่อย่างที่อาจารย์บอกก็คือว่ามันเหมือนพอไม่ได้นอนแล้วมีผลกับหัวใจ
อืมครับ นะครับ ครับ อืมครับ ครับ ครับ
ทำให้หัวใจเต้นผิดปกติแล้วหมอเขาก็เลยสั่งว่าห้ามห้ามทานเครื่องดื่มกาเฟอีน
ครับ ครับ
หลังช่วงบ่ายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจะทำให้ได้นอนเพื่อได้นอนปุ๊บอาการของหัวใจก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออก็มีเลยทำให้รู้สึกว่าเออปัญหาของการนอนก็ก็มีความก็เยอะเนาะมันเหมือนแบบเยอะมากจริงๆเยอะใช่ไหมคุณหมอ
อืมครับ นะครับ นะครับ
<chuckles>
ใช่ครับ เยอะมากเลยครับ เอ่อ ผมไม่แน่ใจตัวเลขเป็นเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ผมคิดว่า อ่า เฉพาะสมมุติว่าโรคที่หยุดหายใจขณะนอนหลับเนี่ย คนไทยก็อาจจะ เอ่อ เป็นประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยคนเป็นสัก
อืม
สามสิบ คนอย่างน้อยนะครับหรือว่าถ้าโรคนอนไม่หลับเนี่ยก็อาจจะ
อืมอืม
ร ราว ๆ กันประมาณ เอ่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ ขึ้นอยู่กับว่าศึกษาในคนกลุ่มไหนด้วยครับ
อืมค่ะ
แต่ก็ยังมีโรคในกลุ่มอื่น <chuckles> อีกด้วยครับ
อืมอีกเยอะเยอะมากมายนะคะเอาสำคัญก่อน
ใช่ครับ ครับ
โรคที่คุณหมอคิดว่าสำคัญที่สุดเราคิดว่าทุกๆคนควรที่จะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคนี้คือโรคอะไรคะ
ครับ ก็ เอ่อ เป็น เดี๋ยวพูดเลือกหลัก สอง อัน ถ้าเกิด เอ่อ มีเวลาจะพูดโรคอื่น
ค่ะ
ก็โรคภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับ
ค่ะ
กับจากการอุดกั้นกับโรคนอนละเมอก็ได้ครับ
ค่ะๆได้ค่ะ
ครับ
อันแรกนี่เอ่อคือเรื่องของภาวะหายใจอุดกั้นระหว่างการนอน
ได้ครับ ก็โรคเนี้ยครับ ก็คือเป็นโรคที่เหมือนกับว่าทางเดินหายใจในส่วนบนของทางเดินหายใจคือช่วงหลังลิ้นไปเนี่ย
ค่ะ
มันมีการเหมือนกับ อ่า ภาษาอังกฤษ collapse ก็คือเหมือนกับว่ามันยวบตัวลงมา
อืม
ทำให้เกิดการอุดกั้นได้ คือบางครั้งอาจจะไม่ใช่เหมือนกับการอุดกั้นโดยสนิทไปเลย
ค่ะ
เพียงแต่ว่าพอทางเดินหายใจมันแคบลง เวลาเรานอนหลับแล้วเราหายใจก็เหมือนแบบหายใจผ่าน อาจจะผ่านหลอดผ่านอะไรที่แบบต้องใช้แรงในการหายใจ
ค่ะ
พอมันใช้แรงในการหายใจมากเนี่ย มันก็เลยทำให้ เอ่อ แบบที่ผมเกริ่นไปว่าร่างกายมีการปรับตัว มันจะปลุกให้สมองมีการแบบตื่น แต่ว่าคนไข้จะไม่รู้สึกตัว
ค่ะ
พอสมองตื่นปุ๊บ มันก็จะเหมือนกับกล้ามเนื้อที่ช่วยในการเปิดทางเดินหายใจมันเปิดขึ้นมา
อืม
พอเปิดขึ้นมาเนี่ย มันก็เลยทำให้การนอนไม่ต่อเนื่อง เพราะมันเหมือนถูกปลุกอยู่ตลอดใช่
อ๋อตื่น ต้องตื่นมาหายใจ
บางคนหยุดหายใจสมมุติเล่นว่า ยี่สิบ ครั้งต่อชั่วโมง
อ๋อ
นั่นหมายว่า ทุก ยี่สิบ ครั้งสมองคุณก็อาจจะมีการตื่น ๆ ๆ นั่นก็ทำให้แบบการหลับของคุณไม่ต่อเนื่อง
ค่ะ
แล้วก็ไม่สามารถที่จะหลับเข้าไปในการหลับแบบลึก ๆ ได้ เพราะมันถูกกวนอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม
นอกจากเนี้ยการที่มีการอุดกั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ เอ่อ ออกซิเจนในบางคนต่ำลงไปได้ด้วย
อื
นะครับ
ม
ซึ่ง ซึ่งมันก็ส่งผลต่อสุขภาพนะครับ
อืม นะคะ คำว่าอุดกั้น ค คนที่ฟังก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย
ครับ
มันมีอะไรไปอุดกั้น
ครับ
เนื้องอกเหรอ หรือว่าอะไร
ครับ
ทำไมมันอยู่ดี ๆ ทำไมมันถึงมีการอุดกั้นกันเกิดขึ้นได้คะคุณหมอคะ
นะครับ ก็ เอ่อ เอ่อ ปกติแล้วเนี่ย เอ่อ ทางเดินหายใจเนี่ย ส่วนต้นของทางเดินหายใจเนี่ย
ค่ะ
มันจะไม่เหมือนกับทางเดินหายใจที่ส่วนที่เป็นหลอดลมที่มีกระดูกคอยมาถ่างไว้
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นทางเดินหายใจส่วนต้นเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะยวบลงมาได้นะครับ
อืม
ซึ่งทางเดินหายใจส่วนนั้นเนี่ยมันอาจจะแคบลงได้จากหลายสาเหตุ เช่น
ค่ะ
คนไข้เนี่ย คนนั้นน่ะ โดยเฉพาะคนเอเชียน คนไทยเราด้วยสรีสรีระด้วย
ค่ะ
เอ่อ กายวิภาคของทางเดินหายใจของเราเนี่ยมันอาจจะมีลักษณะแคบอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ เอ่อ บางคนเนี่ยลิ้นเขาค่อนข้างใหญ่เมื่อเทียบกับขนาดของช่องปาก
ค่ะ ค่ะ
เวลาหลับลงไปโดยเฉพาะถ้านอนหงายลิ้นอาจจะตกลงไปได้แล้วก็
อืมลิ้นเราเองนี่แหละใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ
เออ
แล้วก็อาจจะมีส่วนที่เป็น เอ่อ เพดานอ่อน ลิ้นไก่อาจจะค่อนข้างใหญ่
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นต่อมทอนซิลที่ใหญ่
อื
หรือบางคนที่น้ำหนักเกิน
ม
เอ่อ อ้วนเนี่ยอาจจะมีไขมันไปพอกทำให้ทางเดินหายใจแคบไปอีก
ค่ะ อา
แล้วตรงนั้นก็จะมีกล้ามเนื้อที่คอยขยายอยู่
ค่ะ
เพียงแต่ว่าในบางคนกล้ามเนื้อนั้นอาจจะทำงานได้ไม่ดี โดยเฉพาะ
ค่ะ
เวลานอนหลับเนี่ยมันก็เหมือนกล้ามเนื้อส่วนอื่นของร่างกายที่จะทำงานน้อยลงไปด้วย มันก็เลยทำให้การอุดกั้นทางเดินหายใจเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนขณะหลับด้วยครับ
อืม ค่ะ สัมพันธ์กับอายุหรือเพศไหมคะ?
เอ่อ คือจริงๆเนี่ยโรคเนี้ยเจอได้ เอ่อ ทุกเพศทุกวัยนะครับเจอตั้งแต่
ค่ะ
เอ่อ อายุน้อยๆ อันนี้ก็เป็นความเข้าใจผิดอันหนึ่งที่แบบว่าต้องอายุมากๆถึงจะเจอ
เออใช่หรือเปล่า
ใช่
เหมือนเสื่อมมันหย่อนแบบ แล้วใครหน้าหย่อน
ครับ
ไป ผิวหย่อนแล้วไอ้นี่ก็เลยลิ้นหย่อนเพดานหย่อนด้วยหรือเปล่า
ใช่ อาครับ อันนั้นมีส่วนว่าพออายุมากขึ้นโรคนี้ก็จะเป็นมากขึ้นเพราะฉะนั้นคนอายุมากก็จะเจอได้เยอะกว่า
อ๋อ
แต่โรคเนี้ยก็เจอได้หมด แม้กระทั่งคน เอ่อ ผอมก็เจอได้บ่อยมาก ไม่ไม่จำเป็นว่าต้องอ้วน
ค่ะ
แล้วก็ปกติคนที่อายุน้อยก่อนที่จะถึงวัยหมดประจำเดือนเนี่ย ผู้ชายจะเจอมากกว่าผู้หญิง
ค่ะ อ๋อ
เพียงแต่ว่าผู้หญิงเนี่ย อ่า จะมีฮอร์โมนเขาที่คอยเป็น เอ่อ ป้องกันให้เป็นโรคนี้
อ๋อ
แต่ว่าพอหมดประจำเดือนไปเนี่ย หลังหมดประจำเดือนเนี่ย ฮอร์โมนพวกนี้หมดไปก็จะทำให้ เอ่อ ผู้หญิงมาเป็นโรคนี้ได้บ่อยพอ ๆ กับผู้ชายเลยครับ
อืม จริงๆกำลังจะถามว่าในเรื่องของการกรนว่ามันคือการกรนใช่ไหม กรนเนี่ยไม่ดีใช่หรือเปล่า คือถ้าเรากรนเนี่ยแสดงว่าเรามีความเสี่ยงเป็นโรคนี้ใช่หรือไม่ แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตถามคำถามแทรกอันนึง
ครับ
กลัวลืมก็จริงๆก็คือเรื่องของการนอน เมื่อกี้อาจารย์พูดว่าพอเราถูกปลุกให้ตื่นหลายๆครั้งเนี่ยทำให้การนอนไม่ไม่ไม่เข้าสู่ภาวะ
อืม ครับ
ก็เลยว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้เราจะมีเครื่องวัดใส่นาฬิกาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ตอนนั้นเราก็จะแข่งกันแบบว่าเราจะ
ครับ
deep sleep ได้เท่าไหร่ ก็เลยจะถามอาจารย์ว่าไอ้ไอ้ภาวะการนอนที่ดีเนี่ยมันคือแบบไหนยังไง
อาครับ
แล้ว deep sleep เราควรจะมีประมาณเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ ครับ คือจริง ๆ เอ่อ อันแรกก็คือเครื่องที่ติดที่บ้าน พวกที่เป็น
ค่ะ
เอ่อ wearable พวก เอ่อ watch smart watch ต่าง
Smart Watch อะไร อย่างเงี้ยค่ะ
ๆ มันพอบอกคร่าว ๆ ได้ว่าเราหลับหรือเราตื่น
ค่ะ
แต่ว่าในแง่ว่าแบบเราหลับเราลึกขนาดไหนเนี่ยมันยังบอกไม่ได้อะครับ
ค่ะ อืม มันไม่ได้เก่งขนาดนั้น <chuckles>
ใช่ครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ ผมก็อยากฝากว่า ถ้าเกิดเห็นว่า เฮ้ย Deep Sleep เราน้อยลงไปเนี่ย จริง ๆ มันอาจจะไม่ เอ่อ ตรงก็ได้เพียงแต่ว่ามันมันก็ต้องดูก่อนว่าเราเป็นโรคแบบภาวะอุดกั้นทางเดินหายใจ
อืม
หยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นหรือเปล่า
อื ม
ที่ทำให้เราไม่ไปสู่ไอ้ Deep Sleep นั้น
อืม
ได้นะครับ
ค่ะ แต่เบื้องต้น เบื้องต้นถ้าพอจะได้ก็คือ ถ้าเราต้องสะดุ้งตัวแล้วตื่นแล้วขยับตัวเนี่ย ไอ้นี่มันก็จะเหมือนจะฟ้องตอนเป็นกราฟว่าเราจะตื่น
ครับ
ลุกตื่นกี่ ตื่นกี่ครั้งในระหว่างนอน
ครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นข้อมูลที่มาให้คุณหมอได้
ใช่ ใช่อาจจะพอบอกคร่าว ๆได้แต่ว่าต้องใช้องค์ประกอบอื่น
คร่าวๆได้
ๆ โดยที่สำคัญที่สุดคืออาการของคนไข้ครับ
อาการของคนไข้นะคะ
ครับ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยระยะของการนอนนะคะ มัน มันมีแบบไหนยังไง แล้วที่ดี ที่ดีแบบมีคุณภาพคือแบบไหนคะคุณหมอคะ
นะครับ ครับ ก็ เอ่อ พูดถึงคุณภาพการนอนก่อนนะครับ จริงคุณภาพการนอนหลัก ๆ ก็คือไม่มีโรคอะไรระหว่างที่ ที่นอนหลับแล้วมาอ่า
ค่ะ
มา มา หมายถึงว่ามาปลุกให้เราตื่น มารบกวนเรา
ค่ะ
เอ่อ ซึ่งการปลุกให้ตื่นเนี่ย คนไข้จะไม่รู้สึกตัวก็ได้ที่กล่าวไปแล้ว เพียงแต่ว่าในแง่ของ stage การนอนเนี่ยปกติการนอนเนี่ยจะแบ่งได้เป็นคร่าว
ค่ะ
ๆ เป็น สอง stage หลัก ๆ นะครับ
ค่ะ
ก็คือช่วงที่เป็นหลับแบบไม่ฝันกับหลับแบบที่ฝัน
หลับไปไม่ฝัน ค่ะ
หลับแบบไม่ฝันเนี่ยเราเรียกว่าเป็น เอ่อ ตัวย่อว่า Non-REM นะครับส่วนหลับฝันเราเรียกว่า
ค่ะ
REM ภาษาอังกฤษคือ Rapid Eye Movement ก็เพราะว่า
ค่ะ
ในขณะที่หลับฝันเนี่ย ถ้าเราไปเปิดเปลือกตาคนไข้เนี่ย คนไข้จะมีการกรอกไปกรอกมาอย่างค่อนข้างเร็วนะครับ
อืม
โดยหลับแบบไม่ฝันหรือ Non-REM เนี่ย ปกติมันจะแบ่งเป็น เอ่อ สาม stage เอ่อ เอ่อ หนึ่ง สอง สาม
ค่ะ
เวลาเราพูดถึงหลับลึกคือจะพูดถึง stage สาม เพราะว่าเวลาคนเราหลับเนี่ยมันจะเข้าสู่เอ่อการหลับขั้นที่
อืม
หนึ่ง ก่อนไป สอง แล้วก็ไปสาม
อืม
แล้วก็ไปหลับฝัน
ค่ะ
แล้วมันก็จะวนมาใหม่อาจจะ
ค่ะ
หนึ่ง หรือ สอง แล้วไป สามแล้วไปหลับฝัน
อา ค่ะ อ๋อ
อ่า อันเนี้ยก็คือวนประมาณ สามถึงห้าไซเคิล
ค่ะ
สามถึงห้า รอบต่อคืนนะครับ
อืม อืม
ซึ่งคนปกติเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ในขั้นที่ สอง มากที่สุดนะครับ
ค่ะ
ส่วนเอ่อขั้นที่หลับลึกขั้นที่ สาม กับการนอนหลับฝันเนี่ย คือเราจะพูดเป็นเปอร์เซ็นต์ของการนอนหลับ
ค่ะ
ก็คืออยู่ที่ประมาณสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของชั่วโมงการนอนหลับทั้งหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็แตกต่างกันไปครับ
อืม อืม ๆ
แล้วก็ชั่วโมง เพราะฉะนั้นจำนวนชั่วโมงนอนของแต่ละคน
ไม่เหมือนกันอืม
ก็ไม่เหมือนกันครับ เราเลยพูดเป็นเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์เอานะคะแสดงว่าเป็นระยะ
ครับ
Non Non อะไรนะคะอาจารย์
เอ่อ non-REM ก็คือ non rapid eye movement คือช่วงไม่ฝัน
Non-REM Non-REM ระยะที่ สาม น่าจะดีสุดใช่ไหมคะ
ใช่เป็นช่วงที่หลับลึกครับ
หลับลึกหลับลึกก็คือ อะฮะ แล้วฝันดีหรือไม่ดีคะคุณหมอคะ?
นะครับ จริงๆอันนั้นก็เป็นความเข้าใจหนึ่งที่ผิด ผมเจอคนไข้ที่มาด้วยทั้งที่บอกว่าเนี่ยเขาเอ่อเขาไม่ฝันเลย ซึ่งเขารู้สึกว่าการหลับฝันเนี่ยเป็นการเอ่อหลับลึก แล้วถ้าเขา
อา
ถ้าเขาเอ่อไม่ฝันเลยก็แสดงว่าเขาหลับไม่ลึก
ค่ะ
กับแบบที่สองคือเขามาบอกผมว่าเอ่อเนี่ยเขาหลับฝันฝันเยอะ
ค่ะ
เขารู้สึกว่านอนได้ไม่เต็มอิ่มจากการฝัน
อา
คือมีทั้งสองแบบ
พี่ พี่เป็นแบบ ส อันที่ สอง
อ๋อครับ
<chuckles>
คือจริงๆแล้วเนี่ยคนทุกคนเนี่ยหลับฝันหมด
ค่ะ
นะครับ เพียงแต่ว่าเอ่อเราจะจำฝันได้หรือไม่ได้แค่นั้นครับ
จำได้หรือเปล่า? อืม เพราะว่ารู้สึกว่า บางทีมันอาจจะเยอะหรือเปล่าไม่รู้ มันรู้สึกว่าตื่นมาเหนื่อยอะ ตื่นแบบมันเหมือนมันฝันเยอะจนแบบตื่นขึ้นมาแล้ว
อืมครับ
เฮ้ย เหนื่อยจัง เลยทำไมมันฝันเยอะจังอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ ครับเพราะจริงๆการหลับฝันเนี่ยมันช่วยในแง่ของเอ่อฟอร์มความจำ
อื
ใช้เก็บความจำทำครับ
ม อ๋อ ของสมอง เป็นการทำงานของสมองเหรอคะ
ของสมองใช่ครับ
ว้าว เหมือนที่ เหมือนเคยอ่านว่าแบบนักศึก นักเรียนนักศึกษาที่เขาจะพยายามเหมือนอ่านหรือจำเป็นภาพเพื่อที่จะได้แบบบันทึกอะไรในสมอง
อืม
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ?
ครับก็คือจนช่วงฝันจะเป็นช่วงที่สมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์เนี่ยถูกกระตุ้นด้วยตอนช่วงหลับฝันเพราะฉะนั้นเอ่อเวลาที่ระหว่างวันเนี่ยถ้ามีเหตุการณ์อะไรที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์เรา
อ๋อ ค่ะ
เช่นเวลาที่เราอยากที่จำอะไรได้
ค่ะ
เราก็อาจจะต้องกระกระตุ้นให้อารมณ์เข้ามาเหมือนเพราะว่าเพราะว่ามันจะเป็นเอ่อสัมพันธ์กับการหลับฝันที่จะเป็นช่วงที่แบบเอ่อเอาความจำในระหว่างวันไปเก็บนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ เพราะฉะนั้นพูดง่าย ๆ ก็คือแล้วแต่คนด้วย
ใช่ครับ คือทุกคนมีอยู่แล้วเพียงแต่จำได้หรือจำไม่ได้แค่นั้น
แต่ว่าค่ะ ค่ะจำไม่ได้นะ งั้นก็เป็น อ่า เป็น Non Non-REM นี่ สาม ระ สเต็ป สาม กับ หลับฝันนี่แหละนี่ถือว่าเป็นหลับลึก
กับ หลับฝันครับ ที่เกี่ยวข้องกับความทรงจำครับ
ความทรงจำ แล้วก็
นะครับ
เป็นคุณภาพการนอนที่ดี
นะครับ
ยิ่งถ้าพวกสอง สองอันนี้เยอะก็จะดี
ครับ หลัก ๆ คือ stage สามของการนอนใช่ครับ
stage สามคือหลักๆนั่นเองนะคะ นี่คือการ แต่ว่าจำนวนชั่วโมงหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่ท่าน แล้วแต่ร่างกายของแต่ละคน
คือ คือจำนวนชั่วโมงเนี่ยเราจะบอกได้ว่าคนคนนั้นต้องการเท่าไรเนี่ย อันแรกคือเราต้องรักษาเรื่องคุณภาพการนอนก่อนต้องรักษาโรคต่าง
ค่ะ
ๆ ก่อน ถ้าคุณภาพการนอนที่ดีแล้วเนี่ย เอ่อ โดยทั่วไปเนี่ยสมาคมการนอนหลับเนี่ยเขาจะแนะนำให้คนผู้ใหญ่เนี่ยหลับประมาณ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อคืน
ค่ะ
แต่ว่าจำนวนการนอนเนี่ยก็ขึ้นกับอายุด้วย เช่น พอผู้สูงอายุมากขึ้น
ค่ะ
เอ่อ จำนวนชั่วโมงการนอนก็ลดลง แต่ว่าถึงแม้ว่าโดยทั่วไปเราแนะนำ
อ๋อ
เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงเนี่ยแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วคนไข้บางคนภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
short sleeper ก็คือเขานอน
ค่ะ
ห้าหก ชั่วโมง เขาอาจจะรู้สึกตื่นมาสดชื่นแล้ว ไม่มีปัญหาแล้ว
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไร นั่นคือจำนวนชั่วโมงการนอนของเขา แต่ละคนไม่เหมือนกัน
อา
บางคนเป็น long sleeper เขาอาจจะต้องนอน สิบ ชั่วโมง เขาถึงจะรู้สึกสดชื่น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเราต้องดูก่อนว่าไม่ได้เป็นโรคอะไร
ค่ะ
ไม่ได้มีคุณภาพการนอนที่ผิดปกติ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดคุณภาพการนอนแย่เนี่ย เขาก็จะต้องการการนอนที่มากขึ้นแล้วบางทีนอนมากแล้วก็ยังง่วงอยู่
มากขึ้น
ยังไม่สดชื่น
ก็ยังรู้สึกร่างกายไม่กระปรี้กระเปร่าสดใส
ใช่ ครับ
แล้วการนอนกลางวันเนี่ยดีหรือไม่ดีคะ เคยมีข้อมูลหลากหลายทางมาก บางคนก็บอกว่าเป็นเพราะเรานอนไม่พอเราเลยต้องนอนกลางวัน อันที่สองก็เราควรนอนกลางวันเพื่อแบบบูสต์ร่างกายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ คือจริง ๆ การนอนกลางวันเนี่ยก็ ก็บอกยากว่ามันดีหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันก็มีการศึกษาว่าคนที่นอนกลางวันเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงการโรคต่าง
ค่ะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วการศึกษามันก็มีเรื่องของตัวกวน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ เพราะว่า
ค่ะ
คนที่นอนกลางวันเขาอาจจะมีโรคอะไรบางอย่างอยู่แล้ว เขาเลยจำเป็นต้องนอนกลางวัน
อ๋อ อ๋อ
คือนอนกลางวันก็นอนได้ เพียงแต่ว่าต้องดูเป็นคน ๆ ไปด้วยอะครับ
ค่ะ
นอนกลางวันเนี่ยเราก็แนะนำให้นอนแค่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ขอโทษนะครับ <coughs> ก็
ค่ะค่ะ ได้ค่ะอาจารย์
สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เอ่อ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกินกว่า สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนี่ยอาจจะเข้าไปสู่การหลับช่วงลึก ๆ อาจจะตื่นยาก
อ๋อ
แล้วอะครับ แล้วก็ถ้านอนนานกว่านั้นเนี่ยอาจจะส่งผลทำให้ เอ่อ เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษว่าเป็น sleep drive ก็คือหมายถึงว่า เอ่อ จะทำให้ตอนความง่วงเนี่ยมันน้อยลงแล้วตอนคืนอาจจะหลับยาก
อืม อื
ขึ้นไปครับ
ม ค่ะ บางทีหลับกลางวันหลับมากไปหน่อย ตื่นมาเป็นมึน ๆ ด้วยนะ อาจารย์คะ
ใช่ครับ จริงๆ
<chuckles>
จริง ๆ อันนั้นก็ต้องระวังว่า เอ่อ มีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า เพราะว่า
อา
เพราะว่าโรค เอ่อ หยุดหายใจขณะนอนหลับจากการอุดกั้นเนี่ย
ค่ะ
มันก็บางคนเขาจะมีอาการว่าเขานอนงีบตอนกลางวันแล้วเนี่ยแต่เขาตื่นมาเขาไม่สดชื่น
ค่ะ อา
เพราะว่าตอนที่นอนหลับเนี่ยเขาอาจจะมีออกซิเจนที่ตกลงไป เมื่อเทียบกับตอนที่เขาตื่นอยู่เนี่ย
อืม
เขา เขาไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
แต่พอหลับปุ๊บเนี่ยมันกลับกลายเป็นอาจจะแย่กว่าตอนที่ตื่นอยู่ก็ได้
อืม ช่วงโควิดที่ไม่มีงานที่ต้องออกไปทำอะไรข้างนอกน่ะค่ะ
ครับ
เวลาพี่ทานข้าวเที่ยงเสร็จทีไร มันจะง่วงทุกทีเลยค่ะ แล้วก็จะหลับหลังอาหารเที่ยงตลอดเลย
อ๋อครับ
เพราะมันไม่มีอะไรที่ต้องไปแอ็กทิฟหรือทำอะไรต่อ <chuckles> อันนี้ก็เหมือนจะเหมือนเป็น
ครับ ครับใช่ ใช่ครับให้เข้าใจครับ
เหมือนโดย โดย โดยกิจกรรมในชีวิต แต่ว่าพอเราออกมาทำอะไรข้างนอก
นะครับ
เราก็ทานข้าวเสร็จเราก็จะไม่ง่วง แต่พอแบบอยู่บ้านไม่มีอะไรทำ
นะครับ
นั่งอยู่เฉยๆก็ง่วงหลับอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
<chuckles> ก็เป็นไปได้ถือว่าผิดปกติไหมคะอาจารย์
อาครับ ต้องดูก่อนว่า เอ่อ ระหว่างตอนคืนเนี่ยเราหลับแล้วจำนวนชั่วโมงเพียงพอไหม
อา เพียงพอหรือเปล่า
ใช่ ถ้าเกิดหลับจำนวนชั่วโมงเพียงพอ เจ็ด ชั่วโมง แปด ชั่วโมงแล้ว
ค่ะ
แล้วตอนกลางวันยังง่วงอยู่ถึงขนาดที่หลับได้ อาจจะต้องแบบลองมาคุยกันว่ามีอาการอะไรหรือเปล่าครับ
อา อ๋อ ค่ะ นี่ก็คือเรื่องของคุณภาพของการนอน
ครับ
การนอนที่ดีนั่นเองนะคะ
อาครับ
นี่เราพู เรา เราคุยจบในเรื่องของการนอนที่ดี แต่ว่าเรื่องของโรคเรายังไม่จบเลยค่ะอาจารย์คะแต่ว่าหมดตอนเวลาไปแล้วนะคะ
อาครับ
แต่ว่าเดี๋ยวคงต้องขออนุญาตอาจารย์ต่ออีกหนึ่งตอนในเรื่องของโรคที่
อ๋อครับ อ๋อ ครับ ได้เลยครับ
ที่เกี่ยวกับเรื่องของการนอนนะคะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะ
ครับได้ครับยินดีครับ ครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันนะคะ สาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการนอน อย่างน้อยวันนี้คุณผู้ชมได้ทราบแล้วว่าโรคที่เป็นกันมากๆในเรื่องของการนอนนั้นคืออะไรนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเรามาคุยต่อในตอนหน้า แต่วันนี้ที่สำคัญสิ่งที่ได้ก็คือ คุณภาพของการนอนที่ดีนั้นเป็นอย่างไรนะคะ เราจะได้นำไปสังเกตตัวเองแล้วก็ดูว่าเออตัวเองเราเนี่ยนอนได้ดีหรือยัง เพราะว่าการนอนเนี่ยสำคัญกับสุขภาพอย่างมากเลยนะคะ ส่งผลกับระบบต่างๆของร่างกายด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามต่อในตอนหน้านะคะ ในเรื่องของโรคต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรียกว่าในระหว่างที่เราการนอนนะคะ หรือภาวะที่เรานอนหลับอยู่นั้นจะมีอะไรกันบ้างนะคะ แต่วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ยังไงคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรายการได้เป็นประจำนะคะ ทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เวลาเดิมค่ะ และนอกจากนั้นก็ยังสามารถติดตามได้ทางช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะ ทาง True ไอ ดี ทาง Facebook ทาง ไอ จี ทาง YouTube Channel นะคะ TNN2 True Vision เจ็ดแปดสี่ ค่ะ วันนี้จุ๊บจิ้มและคุณหมอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ